กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ สิบ อันดับเกมมือถือ Pixel Art Offline ที่ไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่น ที่คนต้องมีในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ บอกเลยว่าสาย Pixel Art ก็ไม่ควรพลาด แล้วก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาตัวคลิปนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอ้อแล้วก็เพื่อนๆคะช่องของเราได้เปิดเออ Super Thanks กันแล้วนะ ใครที่ชอบเนื้อหาของเรานะคะ หรือว่าชอบเสียงของแอดมินนั้น ก็สามารถสนับสนุนกันได้ที่เออปุ่ม Super Thanks กันเลยนะ แล้วหากทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go.
Goes. Hold.
อันดับหนึ่ง Backyard Baseball เป็นเกมแนวเบสบอลนะคะ ที่ก็จะมาพร้อมด้วยกราฟิก pixel art ยุคคลาสสิก ที่เราจะได้ควบคุมทีมเด็กๆสุดแปลกแต่ฉลาดหลักแหลม ที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อชัยชนะในแต่ละเกม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเบสบอลสุดแหวกแนวนะคะนำกลับมาสร้างใหม่จากเกมต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กันเลยทีเดียว มาฟังวิธีการเล่นกันบ้างนะคะ เราจะได้ควบคุมสมาชิกแต่ละคนในทีม เมื่อถึงตาสวิง เมื่อ pitcher ขว้างลูกแล้ว เราก็ต้องจับจังหวะสวิงให้ถูกจังหวะ แล้วเมื่ออยู่ที่home plate นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกโหมดการตีได้ สี่ แบบ ได้แก่ Power Line Drive Grounder แล้วก็ Bunt นะคะ ถึงมันจะดูยากนะคะ แต่บอกเลยว่าหากเล่นแล้วชำนาญนะสนุกใช้ได้กันเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ
Fires. Ball one. Bowling for dollars. One out.
TMNT หรือว่าชื่อ Teenage Mutant Ninja Turtles นะคะ หรือว่า Ninja เต่านั่นเอง บอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์นะคะ หรือว่าเกมที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากในยุค เก้าสิบ แล้วก็ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันนะคะ และภาคล่าสุดนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ก็จะเป็นเรื่องราวสุด basic ในจักรวาลของ TMNT เป็นพล็อตง่ายๆที่เกี่ยวข้องกับสองวายร้ายราก Shredder แล้วก็ Krang ที่ต้องการครอบครองโลก เราก็ต้องรับบทเป็นหนึ่งในแก๊งเต่านะคะ ที่จะกอบกู้นิวยอร์กก่อนล่มสลาย ส่วนรูปแบบการเล่นนะคะจะเป็นแบบ Beat 'em up ไม่ได้เล่ารายละเอียดที่จะเน้นการที่ต่อยตีเป็นส่วนมาก โดยระหว่างเข้าด่านและก็จบด่าน ก็จะมีสไลด์สรุปให้นะคะ แล้วถ้าชอบเกมที่มีกลิ่นอายเก่าๆจากการ์ตูนเก่าๆนะคะ ที่ทุกคนน่าจะคิดถึงกันนั้น ก็ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูได้ค่ะ Debt City ตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Retro Life Sim อาร์ พี จี นะคะ ที่ภาพถูกใจวัยเก่าอย่างแน่นอน เพราะว่ามันคลาสสิกมากๆ ตัวเกมนะคะจะเน้นออกการเดินทางสำรวจสถานที่ใหม่ๆ ให้เราได้คุยกับพวก เอ็น พี ซี เรื่องงานเสริมทั้งงานสุจริต หรือว่างานสีเทาดำ เพื่อที่จะใช้หนี้ให้ทันเวลาที่กำหนดนะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ตัวเกมก็ยังมีอิสระหรือว่ามีมินิเกมให้ได้เล่นหลากหลาย ออกหาไอเทม ต่อสู้กับศัตรูแก้เลี่ยน แล้วก็อื่นเพียบนะคะที่ได้ทำกันทั้งวันเลย ถ้าชอบเกมแนว Life Sim นะคะ แล้วผสมผสานกับกราฟิกพิกเซลสบายๆแบบนี้ ดาวน์โหลดตัวเกมนี้เล่นกันดูได้ค่ะ LISA: The Painful เกมนี้จะพาทุกคนนะคะไปสำรวจความดำมืด และก็ความลับอันบิดเบี้ยวของโอเรสหรือว่าดินแดนรกร้าง ซึ่งภายใต้ภาพลักษณ์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และก็ความขบขันนั้น ก็คือโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งโสมม และศีลธรรมที่ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง ผู้เล่นนะคะจะได้เรียนรู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไงจากการถูกบังคับ ให้ตัดสินใจที่จะส่งผลต่อ gameplay อย่างถาวร เสียสละเพื่อให้คนในปาร์ตี้รอด ไม่ว่าจะเป็นโดนตี สูญเสียแขนขา หรือว่ารับการทรมานที่เหี้ยมผิดมนุษย์ ถ้าใครเคยเห็นตัวเกมนี้ผ่านจากบน พี ซี นะคะ หรือว่าคอนโซลบอกเลยว่าตัวเกมนี้มีให้เล่นในมือถือนะ ถ้าอยากจะทดลองว่าเรื่องราวในตัวเกมนี้เป็นอย่างไร สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ Andor's Trail เกมนี้เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ผจญภัย สอง มิตินะคะ แบบกราฟิก Pixel Art ซึ่งก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมเนื่องจากเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ รูปแบบการเล่นที่สนุก และก็รางวัลที่คุ้มค่า แม้ว่าเกมจะมีความยากในระดับหนึ่ง และบางครั้งอาจต้องใช้เวลาในการเล่นเพื่อเก็บเลเวล แต่โดยรวมแล้วนะคะ เป็นเกมที่สนุก แล้วก็มีศักยภาพในการพัฒนา จะเป็นเกมที่เล่นได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะคะ และที่สำคัญไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่นด้วย หากสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูได้ค่ะ Triglav เกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี บนมือถือสุดเร้าใจ ที่จะพาผู้เล่นเข้าสู่โลก Pixel Art อันงดงาม เป็นหนึ่งตัวเกมแนวคลาสสิกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเคยวางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสอง นะ ก็เวอร์ชันมือถือนี้นะคะ จะมอบชีวิตชีวา ให้กับการผจญภัยสุดคลาสสิก ด้วยกราฟิกที่คมชัด เอฟเฟกต์เสียงที่สมจริง แล้วก็ประสบการณ์เล่นที่ลื่นไหล หน้าที่หลักของเราในตัวเกมนี้นะคะ ก็คือความท้าทายในการปีนหอคอยลึกลับสูงถึง ห้าสิบ ชั้น ที่ซึ่งเจ้าหญิงนะคะถูกกักขังไว้บนยอดเขา ผู้เล่นต้องฝ่าฟันชั้นต่างๆ ที่เต็มไปด้วยปริศนา ประตูที่ถูกล็อก แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขาม รูปแบบการเล่นนะคะ ได้รับการออกแบบมาให้ลื่นไหล และก็ใช้งานง่าย โดยใช้การแตะและก็ปัดเพื่อควบคุมตัวละคร และหากคนใดที่สนใจก็ไม่ควรพลาดดาวน์โหลดเล่นกันดูได้นะคะ Clock of Atonement แต่เกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี แนวลึกลับ ที่จะมาประสบการณ์การเล่นเกมที่ไม่เหมือนใคร ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที เกมนี้ก็จะนำผู้เล่นเข้าสู่การเดินทางอันมืดมิด ที่เขานะคะสวมบทบาทเป็น stalker ผู้ก่ออาชญากรรมอันโหดร้าย ซึ่งตัวละครของเรานะคะได้พบกับชายแปลกหน้าลึกลับ ที่มอบนาฬิกาที่สามารถย้อนเวลาให้กับตัวเอก ในฐานะผู้เล่นนะคะ เราก็ต้องย้อนเวลากลับไปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ควบคุมวัตถุต่างๆรอบตัว เพื่อเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ และช่วยชีวิตหญิงสาวที่เราเคยรักมากที่สุด แน่นอนว่าถ้าเป็นแนวนี้นะคะ จะมาพร้อมด้วยตอนจบที่หลากหลาย ซึ่งขึ้นอยู่กับตัวเอก และก็สิ่งที่เพื่อนๆเลือกกันตลอดทั้งเกมนะคะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูได้นะ MiniCraft X แน่นอนว่าเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Minecraft นะคะ ที่ก็จะให้เราได้ทำการ craft และก็สร้างบล็อกตามที่ต้องการ นอกจากวิธีการเล่นที่จะเหมือนกับ Minecraft แล้วนะคะ ตัวเกมนี้ก็ยังสามารถหา mod ต่างๆ เอามาลงได้ในเวอร์ชันนี้กันเลยนะ โหมดก็มีเหมือนกับ Minecraft เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นโหมดสร้างสรรค์หรือว่าโหมดเอาชีวิตรอด เพื่อนๆก็ต้องหาทรัพยากรนะคะ เพื่อมาเอาตัวรอดกันต่อไป แน่นอนว่าตัวเกมมาพร้อมด้วยโหมดออนไลน์นะคะ ที่สามารถเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์เพื่อไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ค่ะ ถ้าสนใจนั้นดาวน์โหลดเล่นกันดูได้นะ มาอีกหนึ่งตัวเกมที่คล้ายกับเกมก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Minecraft ชื่อว่า Crafting and Building ซึ่งตัวเกมนี้ทำได้เหมือน Minecraft นะคะ มากที่สุดเท่าที่เจอมานะ แน่นอนว่าเราจะได้ทำการสร้างสิ่งต่างๆนะคะ และก็เอาชีวิตรอด มาพร้อมด้วยหลากหลายบล็อกให้เราได้ควบคุม แล้วก็ปรับปรุงใหม่ๆ สามารถแชร์โลกที่เราสร้างให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ มีโหมดคลาสสิกเหมือน Minecraft ถึง สอง โหมด ก็จะมีโหมดสร้างสรรค์ที่ก็สามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการได้ โดยไม่จำกัดทรัพยากรใดๆ และก็โหมดเอาตัวรอดนะคะ ที่จะท้าทายให้เราได้สะสมทรัพยากร แล้วก็เอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่อันตรายสุดๆ ใครที่ยังไม่มีตังค์ซื้อ Minecraft แท้นะคะ เกมนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆ ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ และตัวเกมที่ สิบ นะคะ มีชื่อว่า Pixel Bandits เป็นเกมแพลตฟอร์ม Pixel สอง มิติที่รวดเร็ว ที่ตัวละครของเราก็จะได้เข้าร่วมกลุ่มโจร ฟัน สไลด์ และก็ปล้นสะดมเพื่อไปสู่ชัยชนะ ตัวละครก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ และแต่ละคนก็มีความสามารถในการต่อสู้ของตัวเอง และต่อสู้เพื่อฝ่าฟันด่านที่สร้างขึ้นเองมากกว่า หนึ่งร้อย ด่าน ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด กับดักแล้วก็ของปล้น การควบคุมเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะ เพียงแค่เราสไลด์ ฟันแค่นั้นก็เล่นได้ง่ายเลยค่ะ ถ้าสนใจเกมแนวแพลตฟอร์มแบบนี้ดาวน์โหลดเล่นกันดูได้เลยค่ะ จบกันไปอีกหนึ่งแนวเกม Pixel Art ที่แอดมินเอามานำเสนอในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็ถูกใจได้เกมกลับไปเล่นกันนะคะ เช่นเดิมหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าสนับสนุนแอดมินได้นะคะในปุ่ม Super Thanks นะ แอดมินก็จะได้มีกำลังใจนะคะนำเกมคุณภาพหรือว่าคลิปคุณภาพมาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะ เอาล่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากๆ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ